สวัสดีค่ะ ดอกแรกสำหรับวันนี้ คือเห็ดพิษ เห็ดไตเบื่อค่ะ คุณน่ะ อุ้ย ดอกงาม งามเด้นี่ ดอกตูมแฮงงาม เห็ดโบกเร่ กินได้นะ ตั้งดอกอ่อนๆ ค่ะ ตรงนี้คนเขาเขี่ยมันทิ้ง นี่ แล้วก็อันนี้เป็นเห็ดน้ำหมากเนี่ยค่ะ นี่ เห็ดปวก อุ้ย ดอกนี้แก่แล้ว พี่เขาจะกิน โอ้ ข้างล่าง สงสัยได้ดอกเดียวนี่แหละ นั่นไง ขาแข็งโป๊ก เนี่ยขาเหมือนเห็ดปวกเลยค่ะ ดูดอกสิ เนี่ย ดอกเบ้อเร่อเลย ดอกนี้ไม่ได้แล้ว อันนี้ เนี่ยได้แค่นี้แหละ เจอแต่เห็ดปลวกนี่แหละค่ะ นี่ ปลวกอีกแล้ว นี่ นี่ ดอกงามเลยนี่ เออ งามอยู่ เป็นวันของเห็ดปวกจริงๆ เจอแต่เห็ดปวก พุ่นน่ะ เห็ดผึ้ง แต่ไม่รู้เห็ดผึ้งอะไรอะสิ เนี่ยค่ะ เห็ดผึ้งนะเนี่ย เห็ดผึ้งกินได้อะ เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งหวาน นี่ โอ้ หลินจือ โอ้ นี่ อุ้ย มีตั๊กแตนด้วย <laughs> ตั๊กแตน นี่ค่ะ
ดีมั้ย
เห็ดผึ้ง นี่ เฮ้ย เห็ดผึ้งหวาน สวยจัง เห็ดเบอร์เกร่ค่ะ ถ้าได้โตนี่โตเท่ากะละมังนะ วันนี้เจอสี่กอแล้วค่ะ ปีที่แล้วเป็น Hen of the Wood อยู่ตรงเนี้ยเยอะมากเลย โอ้โห นี่สวยจังเลยอะ สวยนะเนี่ยค่ะ เห็นไหมเป็นกลีบ เออไม่ใช่เป็นช่อน่ะ สวย เดือนหน้านี่คงกอเบอเริ่มถ้าคนไม่มาเตะก่อน เห็ดผึ้งดอกอีกดอกหนึ่ง ดอกเป็นกำมะหยี่สีน้ำตาล ขาเป็นแบบนั้น นี่ แต่ไม่รู้ว่าเป็นเห็ด นี่เป็นเห็ดผึ้งดอกที่เท่าไหร่จำไม่ได้ละ สีดอก